สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะ ทางช่อง 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับฮานอยนะครับก็ปังๆกันเนาะตัวเจาะตัว เด่นตัววิ่งรูด3ก็ มาเลยนะ3883นะครับ ก็สบายใจกันไปเนาะ ให้ไม่กี่ชุดเองนะ เสียดาย3ตัวนะ หลักร้อย มี0ด้วย แอดก็ มองข้ามไปซะ เหลือแค่3กับ4ที่ไหนได้0มาเนาะ038ถ้าจับได้3ตัว ตรงๆเลยนะเนี่ย6กลับ นะ มีแต่438นะ แล้วก็338เนาะ ไม่ได้จับ0ไม่งั้นละปังกว่านี้อีกนะก็ก่อนอื่นก็ ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นเพียงการคำนวณนะสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้ดุลพินิจนะวิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็ เบอร์โทรศัพท์ใครจะเข้ากลุ่มไลน์นะวันนี้แอด ให้ ปังๆไป28ก็มีเนาะสำหรับฮานอยของ VIP นะ แอดก็ เน้นให้น้อยชุดพอสมควรนะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็หวยลาวก็ปังๆนะครับสำหรับหวยลาวนะ ในกลุ่มไลน์ VIP เนาะ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกนะที่โทรมา แล้วก็บอก จะให้ค่าน้ำชานะค่าปากกาปากกาอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นนะครับได้ถึงแม้จะถูกเยอะก็ไม่ต้อง ให้แอดเยอะนะครับสัก100 200ก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องถึง 2-3 พันหรอกนะครับ รู้ว่า เงินทองหายากนะ ขอบคุณที่มีน้ำใจนะครับ100 200ก็พอนะครับแอดไม่ได้ หวังจะได้อะไรมากมายเนาะก็ นั่ง หลังขดหลังแข็งหาสูตรมาให้ก็ ไม่ได้ว่ากันเพราะชอบอยู่แล้วนะ มีน้ำใจให้นิดๆหน่อยๆก็พอนะ เข้าใจตรงกัน เอาละนะครับมาว่ากันสูตร วันพรุ่งนี้เลยนะครับสูตรฮานอยต่อกันเลยเนาะ สูตรก็ยังเดินดีเดินต่อเนื่องนะครับ ตัวเลขก็ จะหาตัวตัดมาให้น้อยๆชุดอีกทีหนึ่งนะ เราพยายามจะหา3ตัวบนให้ได้นะครับใกล้เข้ามาแล้ว นะได้2ตัวบน ก็โอเคแล้วล่ะนะครับปังๆ3883มาตามนัด งวดที่แล้วที่ผ่านมาก็ ย้อนหลังไปดูก็นี่199175570110นะครับ ก็ เดิน มายาวๆนะตั้งแต่วันที่11นู่นนะ11เดือน9ก็ปังๆบางทีก็3ตัวบน ทีนี้ เรามาดูไทม์ไลน์กันอีกทีหนึ่งแอดเคยบอกว่า9ไม่มาเห็นไหมก็ไม่มาจริงๆเนาะงวดที่ผ่านมา9ไม่มา3งวดจะมาครั้ง มา3งวดแล้วหายนะครับอย่าง1 2 3หายไหมหาย แต่งวดนี้ให้ระวังนะ พอมันถึงคิวแล้วถึง วันที่22ให้ระวัง9เลยนะครับให้ระวัง9เป็นพิเศษ แต่จะอยู่หลักไหนถ้าอยู่หลัก10หลักหน่วยก็โอเคไปแต่ถ้าอยู่หลักร้อยก็ค่อนข้างจะ ดูอีกทีนึงนะ เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่า คำนวณแล้วสูตรหลักร้อยก็มีเลข9นะครับ จะมาให้ใน ตรงนี้นะใครจะแคปในจอสูตรไปคำนวณก่อนได้เลยหวยออก คำนวณก่อนได้เลยนะ มีสูตร มาเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อ ลด ตัวเลขนะครับให้น้อยลงนะ จะตัดทิ้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ฮานอยปกติวันที่22เดือน9 64นะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยของเราเพิ่มก่อนหน้านี้เข้าเลข0ตรงนี้นะ แต่ว่างวดนี้จะมาเลขไหนหรือจะไม่มาหรือจะพลาดก็ ว่าไปตามสูตร895นะครับหลักร้อยเน้นหลักร้อยนะครับแต่ก็มาหลัก10หลักหน่วยได้ นะหรือจะมาครบเลย ก็ไม่แน่เคยนะเคยมีมาแล้วนะสูตรนี้ บางครั้งนะ สูตรนี้ก็เลขเด่น สูตรนี้เดินยาวเหมือนกันเดินยาวกว่าทุกสูตรเหมือนกัน15 16งวดแล้วเนี่ย สูตรเนี้ย4ตัวนี้ ตรงมีมาให้เห็นแล้ว110หน่วย นะ งวดนี้มันชนที่ หลักร้อยด้วยนะ ชนหลักร้อยเลข8แต่บางทีก็มา งวดที่ผ่านมาเข้าเลข0นะเข้าเลข0หลักร้อย แต่ว่างวดก่อนๆนู้นจะเข้ามา10หน่วยบ่อยมากนะครับสูตรนี้นะ หลักร้อยบวกหลัก10 2ครั้ง บวก10หน่วยล่างบวก3คงที่ได้8ได้ บวกไป2ไป0 0บวกไป3เป็น3 3บวก1เป็น4นะ ลองคิดคำนวณดูย้อนหลังไปดูนะ ทีนี้สูตรไฮไลท์ของเราอีกสูตรหนึ่งเด่น3ตัว10หน่วย10บนบวก10ล่าง บวก5คงที่นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14 4 5 บวกไป8เป็น3นะหรือว่าลดตัวนี้ลงมาเป็น3ก็ได้ นะครับ สูตรนี้ก็เดินต่อนะสูตรนี้เดินต่อหลักร้อยดึงลงมา ก็ บวกไป3บวกไป2บวกไป2บวกไป1 0 3 5 7 8นะครับได้ตัวเดิมนะว่างวดที่แล้วก็019เนาะ ก็ได้ตัวเดิม มาเลข3ก็เลข8เนาะงวดที่แล้วงวดนี้จะ พอมาเทียบชน งวดที่แล้ว ตรงนี้ชน2กับ3ชน3นะชน3เพราะว่า งวดที่แล้วได้3 2 3 2 3 1เนาะ2 3 1งวดที่แล้วชน3ตัวเดียวนะครับชน3ตัวเดียวงวดนี้ชน3กับ5นะครับชน3กับ5ทีนี้ตัว10หน่วยของเรา เด่น10หน่วยของเรามาจับคู่นะครับ แล้วก็เอาตัวชนมาตัด นะครับก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดเนี่ย เหลือ8ชุดนะ8ชุดน่าสนใจนะ ตัวที่ไม่วงให้ก็อ่อนไปนะครับใครจะนำไป กันไว้ก็ย่อมได้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็ น่าสนใจอยู่เหมือนกันเลข9เนี่ย แต่ว่าถ้าคัดตามสูตรแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ8ชุด นะ3993นะไม่ได้ปักหลัก5995 3003 5005 3223 3 5225 3883อีกแล้วนะครับตัวเดิมเนี่ยไม่แน่นะ5885ก็ไม่แน่นะครับบางทีออกตัวเดิมแล้วออกซ้ำๆนะครับหวยฮานอยหวยลาวพวกเนี้ย ชอบออกตัวเดิมๆนะครับ ทีนี้จับ3ตัวนะครับจับ3ตัว ก็ชุดนี้ หลักร้อยก็มี895นะครับแต่ว่าใช้สูตร นี้ตัดนะครับ ก็ชนที่8นะครับ วัดดวงไปเลข8แต่ถ้าใครจะเอากันไว้9กับ5ก็ได้นะ9หลักร้อยนะก็ไม่หลายชุดนะครับ เล่น เบาๆก็ ยังคุ้มอยู่ถ้ามา3ตัวนะครับ บอกกันตรงแต่แอด ชอบเลข8มากกว่า แต่ถ้ากันเดี๋ยวจะแอด จะกันให้คือ ที่แอดคือบอกว่างวดนี้ให้ระวัง9ใช่ไหม พอตัวในเนี้ยมันจะมีเลข9มีแค่2ชุดนะครับ39กับ59เพราะฉะนั้น จับ3ตัวไว้เนี่ย ก็เด่นอยู่ที่859เพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะให้ดูไทม์ไลน์ ตัวนี้อ่อนลงมานิดนึงแต่ว่า ให้ระวัง9สมมุติว่าถ้า9มาหลักร้อยเนี่ย ก็ให้ จับ เฉพาะที่9กับ5ให้มาคู่กันคู่โต๊ดนะ เดี๋ยวจะจับให้ตัวกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ ถ้า9มาหลักร้อยนะ9 5 9 9 5 0 9 5 2 9 5 8อันเนี้ย เพิ่มให้นิดนึงนะครับสำหรับ9เพราะว่า สถิติที่แอดเคย เทียบให้ดู เมื่อ9มาเนี่ย9มาต้องมาคู่กับ5เลยประจำเลยนะ ส่วนมากนะครับไม่ประจำแต่ว่า ชอบมากับ5ชอบมากับ5กับ0นะครับสำหรับ9พอไล่กลับไปนะ เนี่ย90 95 90นี่ก็90นะนี่ก็95เห็นไหมนี่ก็95ใช่ไหม นี่ก็ยัง95นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่น่าสนใจก็คือตัว95กับ90นี่ นี่ นี่นี่ แล้วก็นี่ นี่ ตัวเน้นตัวเน้น ตัวเน้นนะ แต่ถ้า9มาหลักร้อยก็เนี่ย ก็ไม่กี่ชุดนะครับ ถ้าตัวเน้นตัว น่าสนใจจริงๆก็ชุดนี้แล้วก็4ชุดนี้เท่ากับ5ชุดนะ1 2 3 4 5นะครับ เนี่ย ก็ ลองดูนะครับ หวังว่าจะมาตามที่เราวิเคราะห์คำนวณนะครับสำหรับฮานอย ปกตินะครับ18 นาฬิกานะครับลุ้นกันนะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ